สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr. K ก็วันนี้ครับเราจะเปิดของรางวัลเนาะซึ่งเป็นตั๋วนะครับ ตั๋วแดงตั๋วทองนะครับจากอีเวนต์ของการเก็บเต่านะครับ เก็บเต่าครบ 500 ตัวเนาะก็จะให้ตั๋วดงตั๋วแดงค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ก็เปิดกันเนาะวันนี้ก็จะมีตั๋วทั้งหมดก็คือ 5 ใบนะครับ และทั้ง 5 ใบเนี่ยมันคือตั๋วแดงทั้งหมดเลยนะ ตั๋วแดงนะครับ หรือตั๋วที่จะออก 6 ดาวแน่นอนนะครับ 5 ใบนะค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้ครับเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ ร้านค้าแห่งความเกลือครับก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะแล้วก็จะมีตัวละครใหม่ๆมาประมาณนี้ครับ ซึ่ง รอบนี้มีลอครับซึ่งเป็นลอแบบ super team นะครับ รอ 6 ดาวสีฟ้า super team มาขายนะครับ ซึ่งราคาครับในการขายครับอยู่ที่ 600 แต้มนะครับ เยอะโคตรๆเลยโคตรแพงเลย 600 แต้ม แต่ถามว่าคุ้มไหม ถ้าหากคุณได้รอมาแล้วขาดอีกแค่ตัวเดียวหรือ 2 ตัวนะครับ skill super team เต็มเนี่ยมันก็น่าซื้ออยู่นะ เอามา up skill ของ super team นะครับ แต่ราคาค่อนข้างจะแพงมากๆเลยตั้ง 600 แต้มเนี่ย นอกนั้นก็ธรรมดาเนาะไอ้เจ้าS อาคาเนี่ยมาโคตรบ่อยนะครับ ก็บ่าย 3 โมงเนาะก็จะมานะครับ แล้วก็วันนี้ตอนนี้ครับ ในโหมดของ PVP 33 ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เริ่มขึ้นแล้วก็เหมือนเดิมแหละ สู้กันไปเนาะจัดทีมไปสู้กันไปนะครับรอบนี้มัน nerf สีม่วงกับสีเหลืองนะครับ สีม่วงกับเหลืองเนี่ย HP หรือเลือดครับจะน้อยลง แต่สายของพวกกระดาษจดสายปืนแล้วก็สีฟ้านั้นก็ได้ buff เพิ่มเติมขึ้นมานะครับพวกเพิ่มโจมตีเพิ่มเลือดเพิ่มขึ้นเนาะแต่เหลืองกับม่วงนั้นจะ nerf เลือดลงไปนะครับ เฉพาะของรอบนี้นะ33นะครับ เดี๋ยวผมค่อยตี มาเปิดตั๋วกันครับ ซึ่ง คนในกิลด์ผมเขาเปิดตั๋วฟรีได้โหนดขาวอ่ะ โคตรน่าอิจฉาเลยอ่ะโหนดขาวสีเขียวใหม่อ่ะ โหนดขาวใหม่สีเขียวครับเขาเปิดได้อ่ะโคตรโชคดีมากครับ อย่างแรกครับมันมีกาชาฟรีเนาะกาชาฟรีอันนี้ก็มีสิทธิ์ออกเป็นโซโล่เคียมันกลุ่มแล้วก็สามสาวนะครับซึ่งเป็น 6 ดาวของกาชาฉลองเนาะกาชาฟรีมีสิทธิ์ออกนะครับแต่ถามหวังไหม หวังแต่จะออกไหมก็คงไม่ออกหรอก เขาเดาไว้เลยคือหวังตลอดแหละกาชาฟรีแต่ถามว่าออกไหมมันก็เนี่ยตัวเนี่ย ไม่อยากลุ้นนะกับกาชาฟรีอ่ะ ขนาดเสียเพชรยังไม่ออกเลยกาชาฟรีมันจะออกเหรอใช่ไหม เปิดกาชาฟรีมา 3-4 วันและตัวใหม่ยังไม่มา โอ้ยโชคดีฮะได้บาร์กี้ใหม่ครับอันนี้ถือว่าดวงดีนะถึงจะไม่ใช่6ดาว แต่มันคือ5ดาวใหม่อันนี้ผมนับว่าผมดวงดีนะครับ เพราะ ได้ตัวใหม่สักตัวหนึ่งจากกาชาฟรีจะเป็น5ดาวหรือ6ดาวถือว่าคุ้มทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องหา6ดาวหรอก6ดาวกาชาฟรีหายาก โอ้โคตรเก่าเลยตัวเนี้ย ประมาณนี้กาชาฟรีโอเควันนี้ถือว่าโอเคนะได้เป็นบาร์กี้เด็กนะครับตัวใหม่ถึงตัวโอเคอยู่นะ มาต่อไปครับเปิดตัวฟรีครับกาชาเสียเพชรผมไม่เปิดนะ ไม่เปิดนะครับผมจะดองเพชรรอไปช่วงของเดือนพคนะครับหรือช่วงของฉลอง9ปีทีเดียวนะครับช่วงนี้ผมของดเปิดกาชาเลยขอดองเพชรก่อนนะ เปิดช่วงนี้ถ้าเปิดช่วงนี้ผมว่าในช่วงของฉลองเนี่ยผมน่าจะหนัก แน่ๆเพราะงั้นขอช่วงนี้หนักๆไปก่อนแล้วค่อยไปสบายช่วงของเดือนพค ดีกว่านะครับ <laughs> ตัวใหม่ <laughs> พุดดิ้งจางครับพุดดิ้งจางนั้นตอนนี้ครับได้มีการอัปเกรดเวล150มาแล้วเนาะก็ได้มาก็คุ้มแหละ เอาไปอัพเวล150นะครับแต่ผมก็ยังหวังหานะครับเป็น เลลี่คู่นะครับหรือจะเป็นหนวดขาวสีเขียวนะครับตัวใหม่เนาะ ตัวใหม่ครับเลลี่คู่ครับหนวดขาวเขียวครับมาเลลี่คู่ครับอยากได้มากๆครับเลลี่คู่ <laughs> เอากาบานมาด้วยครับเอากาบานมาด้วยนะเอ็งมาตัวทำไมเนี่ยขอหนวดขาวสีเขียวกับเลลี่คู่ไม่ได้ขอเป็นเลลี่สีเขียวซะหน่อยเอ็งจำผิดและเอ็งฟังผิดและ หนวดขาวสีเขียวเลลี่คู่นะครับเลลี่คู่ มา ตัวใหม่ครับตัวใหม่มาเลยมา สักตัวหนึ่งนะ มาให้มันได้ชื่นใจนะมาตัว ฟูจิโตระ ฟูจิโทระเมื่อจะมีร่างใหม่สักทีนะฟูจิ6ดาวใหม่อยากได้นะ ฟูจิร่างเก่าสีม่วงทั้งคู่เนี่ยมันเก่ามากๆกันนะครับแล้วก็ถึงจะมีการอัปเกรดเวล150มาก็ตามแต่การใช้งานมันก็ยังไม่ได้ดู มากขึ้นเท่าไหร่เนาะ อยากได้ฟูจิร่างใหม่ครับและร่างใหม่เนี่ยขอเป็นสีอื่นนะอย่าเป็นสีม่วงนะ <laughs> แม่งจำหน้าตายากมากๆสีเดียวกันเนี่ย โฮคินเป็น super type น่าจะตัวเดียวมั้งที่การใช้งานเนี่ย น้อยที่สุดนะครับ super type ที่ ตั้งแต่มาวันแรกจนถึงวันนี้การใช้งานของเขานะค่อนข้างจะ น้อยนะน้อยมากๆเลยด้วย ใบสุดท้ายนะครับ นะตัวใหม่นะเลลี่คู่นะครับหนวดขาวสีเขียวอ่ะ หนวดขาวร่างของวัยหนุ่มนะครับเลลี่วัยหนุ่มคู่กับกาบันนะครับมา ตัวใหม่ครับตัวใหม่ตัว ใหม่
俺の仲間になれ。
เฮ้ย
指示をちょうだい。
ตัวฟรีนี่มันหวังอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ยเว้ย เปิดกาชาสักทีไม่เอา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 อย่าตาบะแตกอย่าตาบะแตกครับ คือตอนในช่วงนี้รู้สึกว่าผมต้องคุม กิเลสตัวเองนะครับว่าอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด ไม่งั้นหมดตัวแน่ๆช่วงเนี้ย โอเคครับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็ แม่งซ้ำ ทุกเดือนเลย ก่อนปิดคลิปนะครับขอไปเช็คนี่ก่อนซิว่าพุดดิ้งจังผมเวล เท่าไหร่แล้วนะครับเพราะพุดดิ้งจังเนี่ยมันเวล150 skill มันดีขึ้นนะ พุดดิ้งตัวนี้ พุดดิ้งจังถ้าหาผมตอนนี้เฮ้ย150แล้วว้าว โอ้ได้มาพอดีตัวหนึ่ง กินไปเลยครับโอเค โอ้คุ้มคุ้มถือว่าคุ้มมากเลยครับ พุดดิ้งจังครับเวล150ครับเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ skill เปลี่ยนใหม่เห็นไหมดู skill มาดิโอ้ดีมากนะครับมีการเปลี่ยนแก้วล้างหมูล้างบัฟ3 turn เนาะ ถือว่า skill ดีขึ้นมากครับเย่พุดดิ้งจังก็เวล150เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคคุ้มอยู่นะถึงตัวใหม่นั้นจะไม่ได้ก็เหอะแต่ ได้พุดดิ้งจังมาและอัปเกรดเวล150ถือว่าคุ้มนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับถึงแล้วสวัสดีครับ